สวัสดีค่ะ วันนี้นึกอยากจะทานขนมไทยๆนะคะ ก็เลยไปค้นตู้คลังแสงของเรา เจอข้าวโพดต้มสุกแล้วอยู่ในกระป๋องค่ะ ทำตะโก้ข้าวโพดละกันค่ะ แต่วันนี้เราจะทำสูตรเล็กๆนะคะ เพราะว่าเราทานคนเดียวค่ะ ถ้าใครมีสมาชิกในบ้านเยอะนะคะ ก็เพิ่มสูตรเอานะคะ มาค่ะ มาเข้าครัวไปทำตะโก้ข้าวโพดกันค่ะ แป้งข้าวเจ้าค่ะ แป้งมันค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ข้าวโพดต้มสุกแล้วอยู่ในกระป๋องนะคะ น้ำสะอาดค่ะ กะทิค่ะ เกลือค่ะ ส่วนผสมตัวขนมนะคะ ก็ประกอบด้วยข้าวโพด 125 กรัมค่ะ น้ำตาลทราย 50 กรัมค่ะ แป้งข้าวเจ้า 33 กรัมค่ะ แป้งมัน 5 กรัมค่ะ น้ำสะอาด 225 มิลลิลิตรค่ะ ส่วนผสมหน้าขนมนะคะ ก็ประกอบด้วยหัวกะทิ 125 มิลลิลิตรค่ะ น้ำสะอาด 50 มิลลิลิตรค่ะ น้ำตาลทราย 25 กรัมค่ะ แป้งข้าวเจ้า 13 กรัมค่ะ แป้งมัน 4 กรัมค่ะ เกลือเกือบครึ่งช้อนชาค่ะ แล้วก็ข้าวโพดสำหรับแต่งหน้าตามใจชอบนะคะ ใส่แป้งข้าวเจ้าลงไปนะคะ แป้งมัน แล้วก็น้ำตาลทราย คนให้เข้ากัน เสร็จแล้วก็เติมน้ำนะคะ คนให้แป้งกับน้ำเข้ากันค่ะ เทแป้งที่ผสมไว้ใส่กระทะนะคะ เสร็จแล้วคนตลอดนะคะ คนจนกว่าแป้งจะสุกค่ะ ใช้ไฟกลางๆนะคะ พอแป้งใกล้สุกนะคะ เราก็ใส่ข้าวโพดลงไปเลยค่ะ คน พอแป้งสุกแล้วนะคะ เราก็จะปิดไฟค่ะ ตักขนมใส่ถ้วยค่ะ อย่าเต็มถ้วยนะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะมีหน้าขนมอีกค่ะ ถ้าใครชอบหน้าน้อยนะคะ เราก็ใส่ตัวเยอะหน่อย ใครชอบหน้าเยอะเราก็ใส่ตัวน้อย วิธีทำหน้าขนมนะคะ ก็เทแป้งข้าวเจ้าใส่ชามผสม แป้งมันค่ะ เกลือค่ะ น้ำตาลค่ะ คนค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ ใส่หัวกะทิค่ะ เสร็จแล้วก็คนให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะ เทส่วนผสมใส่กระทะนะคะ ใช้ไฟอ่อนแล้วก็กวนจนกะทิข้นค่ะ พอแป้งสุกนะคะ ก็ปิดไฟค่ะ เสร็จแล้วก็ตักหยอดนะคะ หน้าขนม ขนมของเราก็เสร็จแล้วค่ะ จะไม่แต่งหน้าก็ได้นะคะ หรือจะแต่งหน้าด้วยข้าวโพดสักหน่อยก็ได้ค่ะ เราใส่ข้าวโพดซะเยอะเลยค่ะ เราชอบข้าวโพด ตะโก้ข้าวโพดของเราก็เสร็จแล้วค่ะ น่าทานไหม ทำไม่ยากเห็นไหมคะ ไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมมากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ